การนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านละลม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง โรงเรียนบ้านละลม ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลละลมใหม่พัฒนา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีนักเรียนจำนวน สองร้อย คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน บริหารงานโดยนางสาววาชินีบุญญาภาพงศ์ ความสำคัญของผลงาน พระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ การเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านละลมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนานักเรียนด้านทักษะอาชีพ สามารถมีงานทำ และสามารถนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีงานทำ มีอาชีพ สอง เพื่อให้ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง น้อมนำพระบรมราโชบาย สามารถจัดทำผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศได้ เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบมีงานทำ มีอาชีพเมื่อสำเร็จการศึกษา สอง ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง ร้อยละแปดสิบ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ โรงเรียนขับเคลื่อนการดำเนินงาน น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ มีผลการดำเนินงานในระดับดีมาก กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านละลม ได้ดำเนินงานเพื่อน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้วยละลม สามร้อยหกสิบ องศาโมเดล L Learning by doing A Attitude L Learning by innovation O Observation M Moral ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการควบคู่กับทฤษฎีวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังต่อไปนี้ การร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมพัฒนาและร่วมภูมิใจ ผลการดำเนินงาน มีการดำเนินงานทุกชั้นเรียน ชั้นละไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชิ้น ผลสัมฤทธิ์ นักเรียนทุกคนมีทักษะอาชีพ สามารถสร้างชิ้นงานได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ผู้เรียนมีความตระหนักเห็นคุณค่า และมีความมั่นใจ สอง ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สาม ผู้เรียนนำทักษะไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริง สี่ ผู้เรียนมีความสามารถเฉพาะด้าน สามารถขยายผลสู่เพื่อน พี่ น้องได้ ห้า ผู้เรียนได้แสดงออกในศักยภาพของตนอย่างสร้างสรรค์ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในกิจกรรม สอง ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดสัมฤทธิ์ผล สาม หน่วยงาน องค์กร ให้ความร่วมมือและสนับสนุนเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับจากการผลิตและการนำผลงานไปใช้ โรงเรียนบ้านละลมดำเนินโครงการต่อเนื่องทุกปี นำผลการประเมินโครงการที่เป็นจุดอ่อน ปรับปรุงและพัฒนา ส่งผลให้สถานศึกษา ชุมชน ร่วมเสนอแนะในการนำไปพัฒนาในปีต่อไป การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ด้านนักเรียน รางวัลเยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองกลุ่มสาระการงานอาชีพ และทักษะอาชีพ ด้านผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา รางวัลคุรุสดุดี รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเปกอวอร์ดครั้งที่ สิบถึงสิบสอง รางวัลเสมาปปสระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาว ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ผู้ร่วมการประกวดนวัตกรรมการศึกษา รางวัลพฤหัสบดี ระดับจังหวัดนครราชสีมา รางวัลคนดีศรีย่าโม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี และรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัล Best Practice การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และโครงการโรงเรียนสุจริต ด้านโรงเรียน รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเปกอวอร์ด ครั้งที่ สิบถึงสิบสอง ระดับชาติและระดับภาค สถานศึกษายอดเยี่ยม และผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของสพทและสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม โรงเรียนแกนนำ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ และด้านมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น สี่ ปีซ้อน และรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School